ชาวสวนลำไยในตำบลหนองช้างคืน อำเภอเมืองลำพูน ต้องหันมาระดมสมาชิกในครอบครัว ช่วยกันเก็บผลลำไยส่งขาย เพื่อลดการว่าจ้างแรงงาน หลังราคาลำไยตกต่ำหนัก จากปีก่อน ลำไยเกรด เอ เอ ราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท แต่ในปีนี้ราคากิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบสาม บาท ขณะที่ลำไยเกรด เอ ราคาเหลือเพียงกิโลกรัมละ ห้า บาท เกรด บี กิโลกรัมละ สาม บาท ส่วนลำไยเกรด ซี พ่อค้าไม่รับซื้อมาหลายวันแล้ว เนื่องจากปริมาณลำไยมีมากเกินความต้องการ ชาวสวนลำไยบอกว่าปีนี้ลำไยราคาตกต่ำสุดในรอบหลายสิบปี ผลผลิตลำไยที่ออกมีขนาดเล็กไม่ได้ราคา ขณะที่ค่าจ้างคนงานขึ้นต้นลำไยตกคนละ ห้าร้อย บาทต่อวัน และค่าจ้างคนงานรูดลำไยอีก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ขั้นต่ำต้องว่าจ้างคนงาน สี่ คน เป็นเงินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชาวสวนจึงหันมาช่วยกันเก็บลำไย เวียนไปตามสวน สวนละประมาณ สามถึงสี่ วัน บางสวนได้ผลผลิต ยี่สิบ กระสอบ น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ขายผลผลิตได้เพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
ลุงประเมินว่าของลุงทั้งหมดเนี่ยถ้าจ้างเขาเก็บเนี่ย มันจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนยังไงครับ
ขาดขาดทุน
ครับกะว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หลายหมื่นอยู่ <laughs> เป็นหมื่น
แปลว่าหลายเป็นหมื่นเลย แล้วลุงแก้ปัญหายังไงครับ ถ้าเกิดจะเก็บอีกหลังจากเนี้ย
ก็ญาติพี่น้องอ่ะช่วยกัน
ครับ อ่ามาลงแขกนะครับเนาะ
ลงแขกด้วยกัน
ครับ แล้วก็มันเป็นลักษณะไงครับ เขาไปเก็บของเรา แล้วก็เราไปเก็บเขาต่อผลัดกัน
ผลัดกันเก็บ
อืม
สองวันห้าวันกันแล้วแต่
ครับ
ต้องดูสภาพลำไยอีกทีนะ
ครับ
ไม่เพียงชาวสวนลำไยที่เผชิญปัญหาราคาตกต่ำ แม้แต่แม่ค้ารับซื้อลำไยต่างได้รับผลกระทบ จากการต้องตกลงราคาซื้อลำไยแบบเหมาสวน และวางเงินมัดจำล่วงหน้า โดยช่วงต้นฤดูการเก็บเกี่ยว ราคาลำไยเกรด เอ เอ อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ถือเป็นราคาที่พอใจ แต่ภายหลังกลับมีราคาตกต่ำอย่างรวดเร็วส่วนใหญ่เป็นลำไยเกรด เอ และเกรด บี นอกจากนี้ยังประสบปัญหาฝนตกติดต่อกันหลายวัน ทำให้ผลลำไยแตกเสียหาย จนต้องขอชาวสวนให้ช่วยลดราคาลง
เวลาเราไปซื้อลำไยเราไปขอเจ้าของสวนเปิ้นลดราคาเปิ้นบ่ค่อยลดเปิ้นก็ว่าอยากจะฮื้อเราไปคืนแล้วเปิ้นบ่ลดราคาแล้วเราเอาบ่ได้ มันก็ปูดตื่นไปแหมเปิ้นก็กินสตางค์ที่เรามัดจำไปเหียอยะแล้วเราก็บ่ได้ คนงานเราก็แยกกันไปก็บ่ได้ราคาบ่ได้สตางค์อยะเบอร์บีก็ได้แค่สามบาท แล้วให้เอาที่ไหนมาจ่ายให้คนงาน คนงานก็ห้อยไปตัวการหมด แม่ค้าก็บ่มีเงินเนี่ย
ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ระบุว่าปีนี้ผลผลิตลำไยของ แปด จังหวัดภาคเหนือ มีปริมาณ หนึ่งล้านหกหมื่น ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละสิบสอง จากปีที่แล้วที่มีจำนวน เก้าแสนสี่หมื่น ตัน เนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นยาวนาน โดยผลผลิตจะออกสู่ตลาดมากที่สุดในเดือนสิงหาคมประมาณ สี่แสน ตัน